เป็นไร
ปวดขาลงลาวมาถึงฝั่งขวา
ปวดขาร้อยหวาย
ใช่ครับ เส้นตรงเนี้ยนะฮะจากสะโพกลงขา
เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นตั้งแต่เมื่อวาน แต่วันนี้เยอะ
เมื่อวานตอนกี่โมง
ตั้งแต่ทำพิธีแล้วหลวงพ่อ
ตอนทำพิธีเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ตอนขาไปยังไม่เป็น
ไม่เป็น
แล้วไปอยู่ที่นั่นพอ พอถวายของแล้วแล้วก็เป็นเหรอ
เป็นก่อนนั้นฮะก็คือเขาทดสอบ
เป็นก่อนหน้านั้นเหรอ
ตั้งแต่วันไปแล้ว เดี๋ยวไฟดับ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ เราแก้ไขตลอด
เหรอ
ครับหลวงพ่อ ไอ้สีโดนทดสอบทุกวัน
เหรอ
ครับหลวงพ่อ
ไม่เป็นไร ไม่ได้ทดสอบตั้งใจฟังให้ดี
ครับ
วิญญาณเนี่ยนะ ที่เขา ทุกข์ทรมานเจ็บปวด สมมติว่า เราอะ ปวดขา ปวดมือก็ได้ ในการลบเราก็ตายไปเพราะว่าอาการปวดใช่ไหม เพราะนี้การตายไปเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า ตายแล้วหายปวด ตายแล้วความปวดก็ตามไปด้วยเช่น
อืม
คนบางคนที่ผูกคอตายอ่ะเขาจะเจ็บใช่ไหม
ใช่ครับ
พอถึงวันเวลาดี เขาก็จะร้องโหยหวนช่วยด้วยช่วยด้วย มันถึงจังหวะ อันนี้ การที่วิญญาณเจ็บป่วยเนี่ยไม่มีใครไปแก้ไม่มีใครไปรักษาให้ได้ เพราะว่ามันก็เหมือนกับตายไปในอาการแบบนั้นน่ะ พวกเราไปทำพิธีอ่ะ มันก็เหมือนไปช่วยเขา
ครับ
การไปช่วยเขาเนี่ย การไปช่วยเขาเนี่ย มันก็อาจจะต้องช่วยตั้งแต่แบบว่าเออ ช่วยให้ฉันหายพิกลพิการก่อน เหมือนกับว่าเราปล่อยเขาออกจากคุกใช่ไหม
ครับ ต้องรักษาเขาก่อน
ใช่ เราต้องเยียวยารักษาเขาก่อนเขาก็คงแบบว่า ช่วยฉันก่อน ฉันเจ็บแข้งเจ็บขา ฉันน่ะ พิกลพิการ ฉันอยากจะออกไป ในลักษณะของคนที่เป็นปกติ ก็เลยมาเข้าตัวคน
ครับ
เพราะไม่ว่าจะเป็นวิญญาณใครก็ตามหรือวิญญาณพ่อแม่แบบไอ้นั่นน่ะมันก็บอกว่าพ่อแม่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่ว่าพ่อแม่เขาตายด้วยอาการเจ็บปวดแล้วก็มาเข้าที่ลูกหลาน และไอ้เนี่ยมันก็เลยเจ็บมันก็เลยคิดว่าแม่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรถึงมันทำให้มันเจ็บ
อืม
แต่แท้จริงแล้ว
เขาแสดงความเจ็บปวดที่เขาเป็น
เขาเอามาบอกว่าฉันน่ะเจ็บทุกข์ทรมานหา ทางรักษาฉันด้วยเพราะว่า ฉันป่วย เข้าใจไหมเพราะนั้นก็ อย่าไป เมื่อเราเจ็บเราปวดเนี่ยเราก็จะไปหาเพื่อนหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง ใช่ป่ะ
ครับ
ช่วยพาฉันไปรักษาทีหนึ่งอันเนี้ยวิญญาณเขาก็ต้องการการรักษาอาจะได้อธิบายให้ฟัง คนที่ไม่กล้าไปเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเขาก็เขาก็กลัว แต่ถ้าความเป็นจริงก็คือว่าวิญญาณที่มาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย มันอาจจะเป็นญาติเรา เป็นเพื่อนเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกน้องเป็นคนที่เคยเคยเกี่ยวข้องอะไรกับเราซึ่ง เขาเห็นว่าเราช่วยเขาได้ เขาเลยมาเกาะ
ครับ
ถ้าเผื่อว่าการช่วยเขายังไงก็อาจจะทำบุญให้เขาถ้าไม่ได้ก็ต้องมาหาหลวงพ่อ
ครับ
เขาก็มาเอาบุญจากหลวงพ่อ
ครับ
เพื่อจะรักษาเยียวยา หลังจากนั้นเขาก็ หายแล้วเขาก็ไปเขาก็จะเขาก็จะไม่อยู่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่เพื่ออะไร
ครับ
เข้าใจความหมายไหมว่า ถ้าถามว่าแล้วเราจะได้อะไร เราจะได้บุญใหญ่อันที่หนึ่งเราอาจจะเคยไปเกี่ยวข้องกับกรรมเขาอันที่สอง เราก็อาจจะแบบว่าไปสัญญากับเขา อันที่สาม มันก็จะทดแทนกรรมของเราที่เคยเคยทำไว้กับใครก็ตาม
จะได้สิ้นสุดกัน
มันก็เหมือนกับว่าเหมือนกับ เรามีทุกข์เราก็ไปปล่อยปลา
ครับ
ปลากับตัวทุกข์อะมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราใช่ไหมแต่บุญจาก บุญจากการที่เราปล่อยปลาทำให้เรามีอายุยืน ทำให้เราหมดกรรมทำให้เราพบกับ ความสุขและก็ความเจริญ อันนี้ก็คือที่มาว่า ช่วยวิญญาณ ก็คือช่วยให้เราเนี่ยหมดเวรหมดกรรม ไม่ได้หมายความว่าเป็นวิญญาณที่ ตกต่ำตลอดเวลา เมื่อคนติดคุกอะ บางคนเนี่ยอาจจะถูกจองจำไว้ ห้าปีสิบปีแต่เมื่อเขาพ้นจากการจองจำ เขาก็กลับไปบ้านเขาก็มีสมบัติที่เขา ฝังไว้ ไม่รู้กี่ ร้อยล้านกี่พันล้าน การที่เขาเป็นอิสระแล้วก็ก็ไม่ได้ มีเงื่อนไขอะไรที่ผิดอีกเขาก็จะสามารถที่จะ ช่วยเหลือคนได้อันนี้ก็คือ อย่าไปคิดว่าเราช่วยแต่วิญญาณ เราเองเป็นมนุษย์อ่ะ ใครมาช่วยเราอ่ะเราก็จำอ่ะ
ครับ
ถึงวันนี้เราจะช่วยอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เราก็ขอ ขออะไรอ่ะ ขอจำไว้แล้วเถิดว่าอนาคตเรามีความพร้อม มนุษย์เคยเป็นเทวดา เทวดาก็เคยเป็นพรหมพรหมก็เคยเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นคนตกต่ำมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป มันก็จะเป็นเรื่องที่เรียกว่า เมตตาธรรมเนี่ยมันก็จะช่วยค้ำจูนคนทั้งหลายทั้งปวง ให้แบ่งปันกันไปด้วยความ ปรารถนาดีอุทิศผลบุญได้อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าบางคนบอกไม่ไปละไม่ไปก็เรื่องของเธอ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราไงใช่ไหมแต่ถ้าไปเนี่ย
ครับ
วิญญาณเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เพราะวิญญาณเคยเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ถูกอะไรล็อกไว้เนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วเราไปปลดให้เขา
โดนจองจำ
ใช่เมื่อเราอะไปถูกอะไรก็ไม่รู้แล้วมารัดขาไว้เราไว้ยี่สิบปีเนี่ย
ครับ
เราก็ไปไหนไม่ได้ถามว่ามีคนเนี่ยมาแกะให้เรา เราก็เป็นอิสระเราก็ไปทำประโยชน์อะไรต่างๆได้ไปบำเพ็ญเพียรได้ วิญญาณก็ไม่ต่างกับมนุษย์เพราะฉะนั้นก็ คือคิดว่าจะไปยุ่งกับวิญญาณบางทีวิญญาณบางดวงก็เป็นพ่อเป็นแม่เราด้วย เราจะเป็น คนที่เขาอ่ะเคยช่วยเหลือเรามาก็ได้เข้าใจว่ามันถึงมีบุญลงไปด้วยกันอาณาตอนนี้อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงสะโพกหลวงพ่อ
ทำไมใกล้ ตรงนี้เหรอครับ วิญญาณเอ้ย เอารับบุญของหลวงพ่อด้วย ญาติโยมได้ตั้งใจทำบุญทำกุศล ปรารถนาจะให้วิญญาณมีบุญมีกุศล เพื่อที่จะได้พ้นจากทุกข์พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่พิกลพิการขอให้ฟื้นคืนกลับเข้ามาเป็นปกติ ที่กระดูกกระเดี่ยวแตกหัก เช่นเอ็นเช่นเลือดเช่น ประสาทได้สูญเสียกล้ามเนื้อผิวหนังทั้งหลายที่ถูกฟันถูกยิงถูกแทงถูกทำให้พิกลพิการ ด้วยบุญด้วยบารมีด้วยกุศลที่ได้สร้างมาหลวงพ่อขออุทิศให้และอธิจิตติฐาน ขอให้วิญญาณหายเจ็บหายปวดหายทุกข์ทรมานแข็งแรงอิ่มหนำสำราญสะดวกสบายไม่พิกลพิการให้เป็นผู้มีบุญบารมีได้สร้างประโยชน์อันสูงสุด ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลขอให้เส้นทั้งหลายคลายหายโล่งโปร่งเบาณการวันนี้เถิด มีเรื่องไม่แรงให้มีบุญญาบารมีมีสติมีปัญญาได้เป็น อืม ลองยืนดูดิเจ็บป่ะ
โยกตัวบุญ เจ็บแล้ว
ต้องนั่งดูดู
เออเออไม่
ยังยังขัดอยู่วะ
มีช่วงนี้หลวงพ่อ
ที่ขาเหรออ๋อมัน
ครับ ที่น่องครับ
ขาตรงไหน
ตรงแถวนี้ครับ
นั่งลงไปเลย
ไม่ไม่
ยืดขามา อ่าใครที่ถูกร้อยหวายไว้ ใครที่ถูกตัดแข้งตัดขาใครที่กระดูกกระเดี่ยวแตกให้ฟื้นกลับขึ้นมา ที่จองจำทั้งหลายจงหลุดจงสลายหาย ขอให้เป็นอิสระ ให้เส้นเอ็นกระดูกกล้ามเนื้อผิวหนังเส้นเลือดเส้นประสาทฟื้นกลับขึ้นมาเป็นปกติ ให้มีแรงมีเรี่ยวด้วยเถิด เทพเทวดาประทานพรด้วยเถิด ลองดูดิ
เหลือนิดหน่อยหลวงพ่อ
ฮะ
เหลือนิดหน่อย
เดี๋ยวนี้หน่อยเหรอ
มุมแถวนี้หลวง
เดี๋ยวผู้ที่ใส่บาตรให้เขาแล้วกัน
ครับหลวงพ่อ
เขาว่าอยากอยากจะได้บุญจากเธอ
ครับ เมื่อเช้ามาก็ได้กิน
ใช่บางทีเธออาจจะ
มีบุญสัมพันธ์
ไป ไปเกี่ยวพันกับเขา บางทีเขาอยากจะอยากจะได้บุญจากเธอนั่นแหละ อ่าเดี๋ยวเขาจะใส่บาตรให้ถ้าได้เรียบร้อยแล้ว ก็จะอุทิศผลบุญให้ขอให้หายเลยขอให้ดวงวิญญาณหายเลยสาธุหายหายหายได้ เอาว่ามา
อ๋อนี่เหรอเอาเอาที่เลือกกันนะ
เป็นไร
มันก็ปวดขาแล้วก็ลืมตาไม่ค่อยขึ้นนะ
อะไรนะ
ปวดขา
ลืมตาไม่ค่อยขึ้น
ลืมตาไม่ค่อยขึ้น
พูดเยอะ